สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกม Way of Retribution นะครับอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะภาษาไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับผมเกมนี้จะเป็นแนวแอคชั่นนะครับเห็นหลายๆคนคอมเมนต์ว่ามันเหมือน Dark Souls อะไรแบบนี้แล้วก็มีหลายๆคนแนะนำผมมาด้วยนะครับสำหรับเกมนี้ว่าให้อารมณ์การเล่นเหมือน Dark Souls พี่ลองเอามาแนะนำดูอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพรีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับว่า gameplay จะเป็นยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับก็มีโหมดการเล่นอันนี้หน้าล็อกอินนะครับมีโหมดให้เราเล่นออฟไลน์ด้วยนะ Play Offline ตรงนี้นะครับโอเคเราเข้าไปเลยเล่น Play Offline เนาะ เข้าไปสิพี่ โอเคครับผมมาถึงหน้าการสร้างตัวละครนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็จะมี skin นะครับ ก็คือ สีสามารถปรับได้เลยนะครับเอาขาวดำปี <laughs> ดำปีเลยนะโอเคเอาขาวแล้วกันนานๆผมจะเล่นตัวละครแบบสีขาวนะครับมีเพศให้เลือก แล้วก็ตรงนี้จะเป็น skin หน้าตาต่างๆนะครับคล้ายๆ preset ที่เขาแบบทำไว้ให้นะ แล้วก็จะมีคลาสอาชีพต่างๆนะครับก็ดูอาวุธได้นะผมก็เปิดให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ เราต้องเล่นอันนี้นะครับ สร้างตัวละครใส่ชื่อลงไปนะครับ Jameindy นะ อันนี้มาแล้วนะครับบรรยากาศในเกมตัวกราฟิกก็หลักๆประมาณนี้เลยนะครับก็ ตัวโทนสีในเกมครับมันจะดูมืดๆหน่อยเนาะเหมือนเราอยู่ในปราสาทอะไรแบบนี้ดูข้างนอกก็ดูสว่างดีนะครับเดี๋ยวผมเปิดกราฟิกให้ดูที่ว่าปรับนะตอนนี้นะครับด้านขวาบนตรงนี้เลย ก็จะมี gameplay นะครับมีคุณภาพอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถปรับเป็น Full HD ปรับเป็น Ultra ได้นะครับ Quality FPS ปรับเป็น 60 FPS นะครับข้างล่างก็ปรับเป็นHigh นะครับแล้วก็กด Apply นี่ครับ ก็มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับตามที่เขาออกแบบมามีหลายๆคนทั้งฝรั่งแล้วก็คนไทยเขาบอกว่า เกมนี้ให้อารมณ์แบบ Dark Souls นะครับไม่ได้บอกว่าเหมือน ให้อารมณ์การเล่นแบบ Dark Souls อะไรแบบนี้เวลาเราโดนโจมตีจริงๆนะครับมันก็ไอ้นี่จริงๆเหมือนกันนะหมายถึงว่า ยังไงล่ะเลือดมันก็ลดแบบฮวบเหมือนกันนะครับ มาดิ โอ้โห เนี่ยครับเห็นปะ กะจังหวะฟันดีๆนะ นี่ครับ คือมันจะมี step การแบบถอยหลังแบบเนี้ยให้เพื่อนๆกะจังหวะดีๆแล้วกันในการ dash ไปข้างๆหรือว่าเนี่ยถอยออกข้างๆนะครับมันแล้วแต่ว่าเราจะถนัดแบบไหนแล้วก็เกมนี้มี skill แล้วก็เลเวลด้วยนะครับ skill อยู่ตรงนี้นะแล้วก็มีเลเวลนะครับที่อยู่ตรงนี้ มีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่นะครับว่าตอนนี้เรามี EXP เท่าไหร่นะ เราก็สู้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มาครับ มาเข้ามาหาผมทีละคน มาชึบ นี่ครับหาจังหวะฟันได้ฟันเลยนะครับธนูอย่าให้มันยิงเราได้นะ มันไม่ได้มีพิษภัยอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็กะจังหวะดีๆด้วยนะครับมันจะมีหลอดเขียวๆอ่ะคล้ายๆ stamina ครับก็คือเวลาเราฟันในแต่ละจังหวะครับ ค่าตัวสีเขียวมันจะลดถ้าสังเกตดีๆนะเนี่ยเห็นไหมครับ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งโดยประมาณนะก็คือ5ครั้ง โอเคแล้วก็มี status ด้านขวาบนนะครับเดี๋ยวผมไปคิวตัวข้างหน้าก่อนแล้วกันนะครับ มาเล่นดาบโล่ เจอกันหน่อย เจอกันหน่อย ฟึบ ฟันครับผมโอ้โหมันจังหวะจ้วงของมันพอดีนะครับ มา หา step การหลบเล็กน้อยนะครับ นี่ครับมันสามารถบล็อกได้อะไรแบบนี้นะครับ ใช้ skill พุ่งไปเลยแล้วก็ฟันแล้วก็ฟันครับผมใช้ได้นะ step การเล่นผมไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะ gameplay อะไรแบบนี้นะ ก็ลองดูแล้วตัดสินใจนะครับ พวกอาชีพการโจมตีระยะไกลแบบนี้มันก็ไม่ได้แบบโหดร้ายอะไรขนาดนั้นนะครับ เอ้ามันผมไม่เห็นอะ มันมืดจ๋าเลย ช่างงั้นผมเดินข้ามพี่ไปขอโทษด้วยนะครับ sorry sorry เช่เดี๋ยวทีนี้เรามาดู status ด้านขวาบนนะครับมันจะมีให้เราอัพนะว่าเราจะอัพอะไรยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นการอัพเลือด ที่เพิ่มขึ้นStrength Agi Dex หรืออะไรแบบนี้นะครับที่แบบหลายๆเกมชอบพูดกันนะครับนี่ก็จะมีสายตามนี้เลยนะครับอัพแต่ละท่ามันก็จะส่งผล stat ตรงนี้นะครับเช่นผมอัพตรงเนี้ยเห็นปะการโจมตีก็จะแรงขึ้นนะครับถ้าอัพ int ก็เวลาเราใช้ skill มันจะแรงขึ้นนะครับเนี่ย int ตัวนี้ นี่ครับ พวก defense นู่นนี่นั่นอัพเลยก็ได้นะครับถ้าอยากจะอัพนะเนี่ยผมใส่เลือดไปค่อนข้างแบบเยอะเลย คืออยากเล่นตัวละครแบบโหดๆนะก็แล้วแต่เพื่อนๆจะอัพอะครับ มา โอ้โหโดน ผมไม่ชอบจังหวะที่แบบเราตีแล้วมันไม่ล้มอะหรือมันไม่แบบ เอาเฮ้ยเกิดมาจากไหนอีกเนี่ยลูกพี่ เกิดมาจากไหนเนี่ยธนูเนี่ยนักธนูเนี่ยพี่เกิดมาจากไหนอะ เดี๋ยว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 ใจเย็นๆตามไม่ทัน ทำไมนักธนูพี่มาเยอะจัง เอาดิเอาดิ เอาดิ คือผมไม่ชอบแค่อย่างเดียวนะครับก็คือภาพมันมืดอ่ะ มันมืดแบบนี้จริงๆนะครับลองไปดูของฝรั่งอะไรแบบนี้ก็มืดเหมือนกันนะตอนแรกผมคิดว่าเป็นที่เครื่องผมหรืออะไรแบบนี้ไม่ใช่นะมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ step การเล่นเราไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะมันฟันสองที ถอย ฟันดิ โอเคเรียบร้อยครับ ไปต่อไปต่อ เวลาสมมติว่าเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราแบบ HP หมดหรือเราตายต้องเล่นใหม่ตั้งแต่แรกนะ แต่ คืออะไรที่เราอัพไปยังอยู่ทั้งหมดนะครับไม่ได้หายไปไม่ต้องเล่นตั้งแต่เลเวล1ไป มันโหดไปนะครับถ้าเล่นตั้งแต่เลเวลแรกอะไรแบบนี้นะ มี point ให้เราอัพนะครับผม ลดได้ด้วยนะครับ ถ้าเรายังไม่กดออกหรือกด confirm อะไรแบบนี้นะครับ อัพอะไรดีเอ่ย เมื่อกี้ผมยังไม่ได้กด confirm ข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นเลือดผมก็ยังไม่ได้แบบ สูงมากนักนะครับเดี๋ยวเอาเลือดไปก่อนแล้วกัน นี่ครับเลือดก็เพิ่มขึ้นแล้วเห็นไหม เมื่อกี้เราลืมกด confirm นะครับผมลืมเองนะครับไอ้นี่มัน นั่นไง มันแทงมันแทงมันแทง ฟึบมันแทงอีกทีหนึ่งฟึบมันแทงอีกทีหนึ่ง มันจ้วงประมาณ3ทีนะครับ นับ1 2 3นะครับ โอ้โห มันติดเกาะครับติดโล่ของมันอะไรแบบนี้2 3แล้วก็ฟัน เอาไม่อยู่ครับชนครับ ฟันฉับฉับวัดกันเลยวัดกันเลยใครจะตายจังหวะนี้ ใช้ skill ช่วยก็ได้นะครับถ้าเล่นดาบโล่อะไรแบบนี้พุ่งเข้าไปเรียบร้อยโอ้โหกว่าจะล้ม พระเจ้าเราก็เกือบตายเหมือนกันนะเดี๋ยวดูในกระเป๋ามีของอื่นๆหรือเปล่า ไม่ได้มีอะไรแบบโหดร้ายนะครับ โอเค ไปต่อไปต่อ มันจะอยู่ในปราสาทเป็นหลักนะครับช่วงแรกนะมาอีกแล้ว โอ้โห เจอคล้ายๆแบบพวกนินจาหรืออะไรแบบนี้ค่อนข้างไวอยู่นะสเต็ปเขา จะไวอะไรขนาดนั้น นี่ครับไปละ ยาวไปยาวไปอยากได้ potion ในการเพิ่มเลือดจังเลย เอ้ยออกนอกปราสาทแล้วนะครับ นี่ ว้าว กราฟิกก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับ นักธนูผมว่าฆ่าง่ายสุดแล้วแหละ ฆ่าง่ายสุดๆแล้ว ลงมาข้างล่างกันเถอะ ไอตัวนี้ถือว่าฆ่ายากระดับหนึ่งเลยนะ ถ้ากะจังหวะสเต็ปมันไม่ดีอะ จะหมุนทำขี้เกลืออะไร จะหมุนทำพระแสงอะไร โอ้โห เกือบไม่รอดนะ <laughs> ไม่รู้มันจะหมุนทำอะไรนะ หน้าจอผมหมุนซ้ายหมุนขวาอะไรแบบนี้นะครับ ไปกันต่อจ้า มีเสียงลม มีเสียงอะไรด้วยนะครับ เจออีกแล้ว 3 ครั้งนะครับ ถอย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  เลือดเราแบบเหลือน้อยนิดนะครับ โอ้โห กันไม่อยู่ด้วย พระเจ้า ถอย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  มันมืดจริงๆเนี่ย มันเป็นเพราะอะไรเลย หรือเขาตั้งใจทำเป็นแบบ dark dark อะไรแบบนี้นะ บางทีเรามองไม่เห็นศัตรูเลยอ่ะ ผมเร่งแสงจออะไรแบบนี้ก็โหดอยู่นะ ไปต่อครับ เกมนี้มันออกมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ มีคนแนะนำมาเรื่อยๆนะครับ บางทีเกมบางทีผมก็ไม่ได้ตามข่าวแบบไม่ทันหรืออะไรแบบนี้นะครับ เอ้า เรียบร้อยครับ จริงๆตอนที่เราสร้างตัวละครนะครับ เมื่อกี้ผมลืมให้ดูนะ อันสุดท้ายเราสามารถแต่งทรงผมใบหน้าอะไรแบบนี้ได้อีกนะครับ พวกสีผมเนี่ย จะเอาสีแบบไหนล่ะ แต่ไม่ชอบอย่างนึงเกมนี้ที่บอกไปหลายๆรอบนะครับ มันค่อนข้างมืดนะครับ เวลาเราเล่นนะ ทาลิปทาอะไรแบบนี้ได้หมด ทำปาก เนี่ย เอาดิ เอาลิปสีอะไรอ่ะ <laughs> อื่นๆนะครับ จมูก หน้าให้บวมหน่อย หรืออะไรแบบนี้นะครับ เป็นตัวตลกไปแล้วผมปรับ มีคาดตาด้วยนะครับ นี่ หรือปิดตาเล่น ก็แปลกดี โอเคครับ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ